สวัสดีครับผมสวัสดีครับ Jack Automax รายงานตัวอีกแล้วครับผม สวัสดีฮะสวัสดี เอฟ ซี ครับผม อ่ะส่งกันรอบเย็นครับส่งงานรอบเย็น ต่างจังหวัดครับต่างจังหวัดส่งด่วนเลยส่งด่วน พร้อมรอรอคุณอยู่นะครับถึงหน้าบ้าน นะฮะ เซตนี้ จัดหนักจัดเต็มนะครับ เป็นเอ่อ ที อี สายหลบจาอ่าสายหลบจากำลังมาเลยนะครับเอ่อแปดนิ้วครึ่ง ออฟเซ็ตสามสิบ นะฮะแปดนิ้วครึ่งออฟเซ็ตสามสิบ นี่ฮะเท่ากันทั้งสี่ล้อเลยนะครับ เซตนี้จะไปหล่อกับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะฮะ หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับแล้วก็อ่าอุปกรณ์ของแถมครบนะสวัสดีพี่เบียร์ครับนะ เอฟ ซี ขอบคุณครับพี่ฝากแชร์ด้วยนะฮะอ่ะไปไหนวันนี้ไปไหนวันนี้ไปบุรีรัมย์ฮะสตึกสตึก ส่งอู่แสงชุดหนึ่ง ชุดหนึ่งนี่พร้อมโซดาหรือเปล่าน้ำแข็งโซดาหรือเปล่าครับ <laughs> อ่ะหยอกหยอกนะครับอ่ะชุดนี้นะครับชุดนี้คุณลูกค้า อยู่สตึก อ่า เอฟ ซี การบุรีรัมย์นะครับก็ จัดชุดล้อไม่ล้นนะครับ ที อี สามเจ็ด ล้อไม่ล้น นะครับพร้อมยางไทย สวัสดีครับพี่เจรวุฒิ เอฟ ซี อ่าสวัสดีครับ พร้อมยางไทยฮะปี สองพันยี่สิบ ดีเซนติก็อดซิลล่านะฮะก็อดซิลล่า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอ่ะอยู่ข้างล่างในกลับหัวนิดนึง นี่ฮะสัปดาห์ที่สามปี สองพันยี่สิบ นะครับ อ่าลายแซบแซบซ่าซ่าซิ่งซิ่งแบบนี้ นะฮะแล้วก็ ล้อเป็น ที อี สามเจ็ด งานสติกเกอร์นะครับ สายล้อไม่ล้นนะฮะอ่ะเซตนี้สำหรับรถหกรูนะครับหกรูหนึ่งร้อยสามสิบเก้า ห้ารูหนึ่งร้อยสิบสี่วีโก้แคละวีโก้เตี้ย วีโก้ตัวเก่า นะครับวีโก้ตัวเก่าที่ไม่มีโป่งล้อนะครับหรือรีโวตัวเก่านะครับถ้าอยากได้ล้อไม่ล้นแบบนี้ก็มีตอบสนองตอบสนองนิด นะฮะก็จะเป็น ที อี สามเจ็ด นะครับงานออฟเก๋ง นะฮะ ออฟเซ็ตสามแปดเหมือนกันนะครับออฟเซ็ตสามแปด นะครับ อ่าขอบคุณครับอ่าพี่เบียร์บอกว่าสวยครับงานดีมีคุณภาพ <laughs> ขอบคุณครับพี่ นะฮะ อ่ะคุณลูกค้าสั่งชุดโหลดหลังไปด้วยนะครับบอกว่ารถใช้งานเอาเป็นเซ็ตนิ้วครึ่งแล้วกันนะครับสาแหลกพร้อมกล่องโหลดนิ้วครึ่ง นะครับก็ติดตั้งไม่ยากนะครับคุณลูกค้าน่าจะ ติดตั้งได้นะครับหรือไม่ก็ให้ช่างใกล้ๆบ้านนะฮะจัดการให้นะครับอ่ะอุปกรณ์ของแถม น็อตล้อฝาปิดดุมอ่ายิงโปรกันไปนะครับฝาครอบปั๊มเบรก ปลอกกันสั่นนะครับครบนะน็อตล้อยี่สิบสี่ตัว นะครับ หลากสีหลากสีจริงๆเลยน้ำเงินแดงเหลืองนะครับเด็ดเด็ดอ่ะ ยางเตาไทยนะ ยางเตาไทยนะครับ นี่ขอบคุณพี่ธีรพงศ์ครับบอกสวยพี่สวยนะดีเซนติกอซิล่านะครับมีเป็นตันมีเป็นตับ นะครับหน้าร้านนะฮะ อ่ะ เยอะๆครับนะดีเซนติอยู่ข้างในอีกเพียบเลย นะครับอ่า แจมแจมฮะแจมแจม โอเค ฝากแชร์ด้วยนะครับฝากแชร์ นะครับ อ่าขอบคุณพี่เพชรฆาตครับอ่า ของแถมเต็มสูบขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ นะฮะล้อสวยๆแซ่บๆมีรอบริการพี่ๆนะทุกท่านนะครับ ที อี สามเจ็ด ล้อเวล อาร์ พี เอฟ วัน อาร์ อี สามศูนย์ ซี อี ยี่สิบแปด นะครับ อยากรออยากจ้าบอยากแจ่มอยากแซบนะฮะสกิดเลยสกิดเลย นะครับ อ่าสวัสดีพี่เอ่อเซคิโอรามดนะฮะลูกค้าอีกหนึ่งท่านนะครับนี่รอๆแบบนี้ นะฮะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ฝากแชร์ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะฮะทั้ง Facebook ทั้ง YouTube นะครับแน่ของแถม ครบนะฮะ ไม่ยากครับล้อรออยู่ที่บ้านเลยเพราะว่า ล้อเนี่ยถ่วงล้อไปเรียบร้อยแล้วน่าเห็นตะกั่วด้านในไหมฮะ หมายถึงถอดล้อเก่าออกขึ้นแม่แรงนะครับ ใส่ล้อใหม่เข้าไปเด็ด นะครับ จบข่าวเลยรอรอเซตนี้เป็นยีราฟแคระนะครับยีราฟแคระอ่ะนี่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  อ่าเห็นใกล้ๆเนี่ยฮะ สัปดาห์ที่สามปีสองพันยี่สิบนะครับแน่ ยางใหม่ยางปีใหม่ยางเตาไทยดีเซนติกอซิล่า นะฮะพี่พีนะน่าจะ คุณตาคุณหูเป็นอย่างดีนะครับกับยางตัวนี้นะครับลายจับจ้าบเจ็บๆแบบนี้ นะฮะ นี่ฮะ อ่ะงานดีนะครับดูผิวงานดูการยิงทรายนะฮะดูการปั๊มตัวอักษร นะครับ การไดสีต่างๆอันนี้เป็น ที อี สามเจ็ด สีปีใหม่นะครับสีเข้มๆสีปีใหม่นะฮะจัดทั้งทีจัดแบบจำๆสีเข้มๆนะครับรถมันจะได้ดูใหม่ๆนะครับ นะฮะแบบนี้แบบนี้ อ่าฝากแชร์ด้วยนะครับชุดนี้ เนี่ยฮะพี่ๆนะสบายเลยทุกวันนี้นะครับไม่ต้องเดินทางมาถึงปทุมธานีรออยู่บ้านนะครับเดี๋ยวผม เซตให้เลยนะครับอยากได้ชุดแบบไหน นะฮะ ถึงบ้านเลยถึงบ้านเลย นะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่ กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ชุดนี้เท่าไหร่อ่าพี่ธนิตเปาชุดนี้ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทแน่ขอบคุณมากที่ถาม ราคามานะครับถ้าเป็นยางยูสต้านะครับจะอยู่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะครับแต่ถ้าเป็นยางดีเซนติเพิ่มมาอีกเส้นละห้าร้อยนะครับจะเป็น สองห หมื่นสามพันเก้าร้อย บาทนะครับนี่ฮะ Made in Thailand นะฮะตัวแดงๆแจ๋ๆแบบนี้เลย นะครับรอจบข่าว นะฮะสายหลบจานะครับแปดนิ้วครึ่งนะ ที อี สามเจ็ด แปดนิ้วครึ่งออฟเซ็ตสามสิบเท่ากันทั้งสี่ล้อสลับยางได้สลับล้อได้นะครับ ซ้ายขวาหน้าหลังนะ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณพี่ธนิตเปามากก็นำไลค์กันเลยนะฮะ ขอบคุณขอบคุณงั้นเดี๋ยวขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วสวัสดีครับ